ทำดอกลิลลี่จากลวดกำมะหยี่กันค่ะ 1 กลีบเราจะใช้ 2 เส้นยาว เส้นหนึ่งแบ่งครึ่งนะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งพับครึ่งค่ะ แล้วนำมาประกอบกันตามคลิปได้เลยนะคะ
Summers lasted years, now seasons change so fast. Time's a river flowing clear, the future's now the past. Tick tock, the rhythm's up.
จากนั้นนะคะ ดัดขอบให้มีความดิ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูมีลูกเล่นหรือใครไม่อยากทำตามก็แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ
Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now.
จัดทรงให้สวยนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดแต่งส่วนเกินออกนะคะ
Each second's precious too.
ขั้นตอนต่อไปนะคะนำเกสรก้านดอกไม้มาประกอบกันใช้เทปพันก้านได้เลยนะคะ หรือถ้ากลัวหลุดก็ใช้กาวร้อนเสริมได้เลยนะคะ
Faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now. 'Cause time
จากนั้นนำดอกไม้มาประกอบได้เลย โดยเราจะติดกลีบดอกชั้นแรก 3 กลีบนะคะ และชั้นที่ 2 เราจะติดด้านล่างระหว่างกลีบดอกชั้นแรกอีก 3 กลีบค่ะ ซึ่งตอนนี้เราใช้ได้ในการประกอบกลีบนะคะ เนื่องจากไฟดับค่ะ ไม่สามารถใช้ปืนกาวร้อนได้ค่ะ การประกอบกลีบดอกไม้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ หากอยากให้มีความสวยงามเนี่ย เราควรที่จะเว้นระยะหรือว่าช่องไฟให้ดีค่ะ อาจจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดนิดนึง ว่าแบบมันเบี้ยวหรือว่าอะไรตรงไหนที่จริงสามารถจัดได้หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะคะ แต่ว่าก็อาจจะทำให้ส่วนอื่นๆพังได้เหมือนกันค่ะ ทางที่ดีเราทำให้เป๊ะตั้งแต่ตอนที่เราประกอบได้เลยค่ะ
Time's a river flowing clear, the future's now the past. Tick tock, the rhythm's up. Time's playing tricks again. In joy, the minutes are. In pain, they never end. Elastic goes,
แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เก็บงานและตัดแต่งลวดที่เป็นส่วนเกินออกให้เรียบร้อยค่ะ
The next just a blink. In this elastic time, we Sink or swim. So hold on tight to now.
ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็นำเทปพันก้านมาพันๆก้านดอกไม้ได้เลยนะคะ เพื่อเก็บงานค่ะ แล้วก็ในเทปพันก้านเนี่ยก็จะมีกาวในตัวนะคะ หากว่าเรายืดมันนิดนึงค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่มั่นใจ กลัวว่ามันจะหลุดเนี่ยก็สามารถใช้กาวร้อนเสริมได้ค่ะ
Elastic goes, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now. 'Cause time won't wait for you. In this elastic flow, each second's precious too. Clock hands spin, but count them in this world of ours. Some they stretch like rubber bands, others fly like shooting stars. Clock hands spin, but count them in this world of ours. Some they stretch like rubber.